คนเกิดปีมะแม หัวใจอ่อนโยนแต่เด็ดเดี่ยว เปิดลักษณะนิสัยตามโหราศาสตร์ไทยจีน สามารถนำไปวิเคราะห์ร่วมกับวันเกิดทั้ง เจ็ด วัน ก็สามารถทราบนิสัยใจคอที่แท้จริง ลึกซึ้งมากขึ้น
คนเกิดปีมะแม หรือปีแพะ ตามโหราศาสตร์จีนและไทย ถือเป็นปีของศิลปิน เป็นคนอ่อนโยน ละเมียดละไม รักสันติ รักธรรมชาติ และเต็มไปด้วยจินตนาการ แต่ในความอ่อนโยนนั้น แฝงความเด็ดเดี่ยวไม่แพ้ใคร
พื้นฐานนิสัยของคนปีมะแม คือความนุ่มนวล มีมารยาท มีศิลปะในการพูดจา มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูง มักเป็นผู้รับฟังที่ดี และเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างในยามวิกฤต
แม้ดูเหมือนจะอ่อนแอ แต่เมื่อถึงคราวที่ต้องตัดสินใจ คนปีมะแมกลับเป็นคนกล้าลุย กล้าตัดสินใจ มีจิตใจนักสู้ ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา และพร้อมเผชิญหน้ากับปัญหาโดยไม่หนี
แต่คนปีมะแมก็มีจุดอ่อนอยู่ไม่น้อย เพราะเป็นคนคิดมาก ช่างกังวล ไม่กล้าปฏิเสธ เกรงใจคนอื่นเกินไป จนบางครั้งต้องเสียสละความสุขของตนเองเพื่อผู้อื่น
คนปีมะแมเหมาะกับอาชีพที่เกี่ยวกับศิลปะ การดูแลผู้อื่น งานที่ใช้หัวใจมากกว่าตัวเลข เช่น ครู พยาบาล ศิลปิน นักเขียน หรือแม้กระทั่งนักบวช เพราะหัวใจที่ลึกซึ้งและอ่อนโยนของเขา
คนเกิดปีมะแมอาจไม่ใช่คนที่โดดเด่นที่สุดในหมู่ชน แต่เป็นคนที่อบอุ่นที่สุดในใจคนใกล้ชิด เปรียบเหมือนสายลมอ่อนที่เย็นสบายในวันที่ร้อนรุ่ม และเหมือนแสงตะวันในวันที่เราท้อใจ นี่คือพลังที่แท้จริงของปีมะแม
คนเกิดปีมะแมสามารถนำการทำนายไปวิเคราะห์ร่วมกับวัน ทั้ง เจ็ด จะทำให้ทำนายได้แม่นยำ เจาะลึกได้ลึกซึ้งอย่างล้ำลึก ถ้าคุณชอบคลิปนี้เพียงยิ้มอย่างเยาะเย้ยก็ขอบคุณมากแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ